เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา เทศบาลนครเชียงใหม่ ร่วมกับประชาชนจัดพิธีบูชาเสาอินทขิลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดเจดีย์หลวง ซึ่งเป็นประเพณีของชาวเชียงใหม่ โดยประชาชนที่มาร่วมงานจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ขันน้ำขมิ้นส้มป่อย เพื่อนำไปทำการสะสงหรือการส่งน้ำเพื่อสักการะบูชา ภายในงานยังมีการแสดงจากช่างฟ้อน เพื่อเป็นการสังเวยเทพยดาอารักษ์ ผีเสื้อบ้าน ผีเสื้อเมือง โดยได้รับเกียรติจากนายอดิศรกำเนิดสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้เกียรติมาตีฆ้อง เพื่อเปิดพิธีการบูชาเสาอินทขิลอย่างเป็นทางการ บรรยากาศภายในงานได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มาร่วมพิธีบูชาเสาอินทขิลตามประเพณีของชาวเชียงใหม่ในครั้งนี้ ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทย์รายงาน